เอฟ ซี สวัสดีครับวันนี้โฉมใหม่เปียบจะลงไว้หนวดไว้เคราสักระยะอืมเดี๋ยวเรา ไปถ่ายทำวิดีโอ วิดีโออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน เอฟ ซี สวัสดีครับ เอาละเนี่ยพี่ป๊อปก็กำลังหามุมที่สวยๆนะครับ ก็เพื่อที่จะถ่ายทำเพื่อนแท้พี่ป๊อปก็คือ Icon Face Eye Serum โอเค เมื่อกี้ก็ได้มุมที่สวยๆแล้วนะ เอฟ ซี แต่ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศด้านหน้าออฟฟิศพี่ป๊อปเนี่ย เริ่มมีลมมาละ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย <laughs> ก้อนอะไรเอ่ย ก้อนเมฆมามืดตึ๊ดตื้อเลย อย่างไรแล้วนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่อยู่ในฉะเชิงเทราหรือจังหวัดนะครับที่ฝนตกหนัก ยังไงก็ดูแลสุขภาพระมัดระวังด้วยนะ เอฟ ซี ครับ ในพี่ป๊อปเนี่ยก็ให้ความสำคัญเลยเรื่องความปลอดภัย ไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับ ก็คือ ยิ่งช่วงฝนตกฟ้าร้องเนี่ย ถ้าเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยก็อันตราย ยิ่งตอนขับรถยนต์ก็เช่นเดียวกัน หมามือเลฟซี อืม เอาละ วันนี้ก็ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ เพื่อนแท้พี่ป๊อป แล้วก็บรรยากาศ ที่ก่อนที่ฝนจะตกนะ เอฟ ซี นะ เอาละ ปิดท้ายด้วยเพื่อนแท้ของพี่ป๊อป เอฟ ซี เห็นแล้วยัง นี่เลย ซูมใกล้ๆเออ เพื่อนคนนี้ไม่เคยทิ้งพี่ป๊อปเลย เอฟ ซี ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อน สวัสดีนะครับ